ชื่อว่าเป็นดอกไม้อัปมงคล มากผัว และเป็นดอกไม้คล้องคอนักโทษประหาร ดอกชบา เป็นดอกไม้ที่พบเห็นได้ทั่วไทย เพราะปลูกง่าย ดอกมีหลายสี ให้สนุกกับการปลูก มีทั้งการเสียบยอดติดตา เพื่อให้หนึ่งต้นมีดอกหลายแบบก็ทำได้ง่ายดาย ทางประเทศมาเลเซียยกให้เป็นดอกไม้ประจำชาติเรียกกันว่า บุหงารายา ซึ่งแปลว่าราชินีดอกไม้ แต่ทางไทยเราแม้ปลูกกันมากเช่นกันทว่าหลายคนไม่ปลูกเอาซะเลย เพราะเชื่อว่าเป็นดอกไม้อัปมงคล มากผัว และเป็นดอกไม้คล้องคอนักโทษประหาร ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คลิปนี้ ขลังอาถรรพ์จะพาไปพบคำตอบ และเฉลยว่า ดอกชบาเป็นดอกไม้อัปมงคลจริงหรือไม่ แต่ก่อนอื่นขอคนละไลค์คนละแชร์ พร้อมทั้งติดตามกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันบ้างนะครับ
ดอกเอ๋ยดอกชบา สาวงามบ้านป่า บุปผากลางไพร
เชื่อกันว่าชบามีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน อินเดีย และหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก เช่นหมู่เกาะฮาวายเป็นต้น เชื่อว่าชบาเข้ามาในประเทศไทยสมัยกรุงสุโขทัยเป็นอย่างน้อย ซึ่งรับมาจากอินเดีย จึงรับความเชื่อของอินเดียเข้ามาด้วย โดยที่อินเดียใช้ดอกชบาแดงบูชาพระแม่กาลี พระแม่กาลีคือปางหนึ่งของพระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมา พระชายาของพระศิวะ ซึ่งปางเจ้าแม่กาลีนี้เป็นขั้วตรงข้ามของพระแม่อุมา เพราะพระแม่อุมาใจดีแต่เจ้าแม่กาลีชั่วร้าย เห็นได้ว่าในรูปของพระแม่กาลีมีมาลัยชบา สีแดงคล้องคออยู่ด้วย เกร็ดเล็กน้อยของพระแม่กาลีปัจจุบันมีผู้นับถือมากในไทยเองก็เยอะ เพราะเชื่อว่าพระแม่เป็นเทพที่จะกำจัดความชั่วร้ายให้บูชาแล้วจะประสบแต่ความสำเร็จโชคดี นอกจากดอกชบาแดงถูกใช้เป็นเครื่องบูชาพระแม่กาลีแล้ว ที่อินเดียใต้ยังนำมาร้อยคล้องคอนักโทษประหารอีกด้วยในก็คงเป็นการขอให้พระแม่กาลีช่วยจัดการประมาณนั้น เมื่อคนไทยรับดอกชบามาจากอินเดีย ดอกชบาจึงเจือมากับความเชื่อของอินเดียด้วย ซ้ำยังนำมาปรับเข้ากับกฎหมายด้วย ดังปรากฏในกฎหมายตราสามดวง สมัยรัชกาลสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ที่ทรงโปรดให้รวบรวมชำระขึ้นจากกฎหมายสมัยกรุงศรีอยุธยา มีปรากฏการใช้ดอกชบาในพระอัยการลักษณะผัวเมีย ใช้ดอกชบาในการประจานผู้หญิงอันร้าย หรือผู้หญิงแพศยา ตัวอย่างเช่น มาตรา 6 ส่วนหญิงอันร้ายให้เอาเฉลวปะหน้า ทัดดอกชบาแดงทั้งสองหู ร้อยดอกชบาแดงเป็นมาลัยใส่ศีรษะใส่คอ แล้วให้เอาหญิงนั้นเข้าเทียมแอกข้างหนึ่ง ชายชู้เทียมแอกข้างหนึ่ง ประจานด้วยไถนา3 วัน หรือมาตรา 7 หญิงใดทำชู้นอกใจผัว มันเอาชายชู้นั้นมาร่วมประเวณีในวันเดียวสองคนขึ้นไป ท่านว่าเป็นหญิงแพศยา ให้เอาปูนเขียนหน้าหญิงร้ายนั้น เป็นตารางร้อยดอกชบาเป็นมาลัยใส่ศีรษะใส่คอ แล้วเอาขึ้นขาอย่างประจาน ในหนังไทยในละครไทยเราจะเห็นดอกชบาแดงอยู่บ่อยๆ เช่น เรื่องนางทาสมีฉากที่อีเย็นคล้องมาลัยชบาแดง เพราะถูกใส่ร้ายว่าคบชู้ หรือเรื่องไอ้ฟักที่ทำมาจากนวนิยายคำพิพากษาของชาติกอบกิติ สมทรงก็ทัดดอกชบาแดงตลอด เช่นกัน เพราะเรื่องนี้ก็เกี่ยวพันกับความเป็นชู้ ปัจจุบันไทยไม่มีความเชื่อว่าดอกชบาเป็นดอกไม้อัปมงคลแล้ว ถึงจะมีบ้างก็กลุ่มน้อยเต็มทน ส่วนกฎหมายก็ยกเลิกไปนานแล้ว แต่แอดเคยได้ยินคำเตือนของญาติผู้ใหญ่บอกว่า ปลูกชบาไว้หน้าบ้านไม่เหมาะ เพราะจะทำให้ลูกสาวขึ้นคาน ซึ่งเป็นความเชื่อที่ย้อนแย้งอยู่ ทางอินเดียมองชบาเป็นดอกไม้อัปมงคล ทว่าประเทศอื่นอีกหลายประเทศกลับไม่มองอย่างนั้น ก็อย่างมาเลเซียนั่นสิ ใช้เป็นดอกไม้ประจำชาติเลยทีเดียว เพราะมองว่าดอกไม้ที่มีสีแดงสื่อถึงความอิสระ และยามที่ดอกชบาบานมีเพียงดอกเดียวจึงหมายถึงเอกภาพ ยิ่งชาวเกาะต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิก เช่นฮาวาย ตาฮิติ เป็นต้น ชบาได้รับความนิยมมาก สาวๆชาวเกาะในชุดแต่งกายพื้นเมืองต้องมีดอกชบาทัดหูหรือแซมผมเสมอ หากวางเรื่องความเชื่อลง ดอกชบาถือเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ตำราประมวลสรรพคุณยาไทยและสรรพคุณสมุนไพรกล่าวถึงเฉพาะการใช้รากชบากำหนดให้ใช้พันธุ์ดอกขาวหรือแดง ให้ใช้รากสดๆตำให้ละเอียดใช้พอกฝีแก้ฟกบวมถอนพิษร้อน หากนำไปต้มช่วยขับน้ำย่อยทำให้อาหารมีรสชาติดีขึ้น ชาวโอรังอัสรีในรัฐเปรักมาเลเซีย ใช้เปลือกรากแช่ในน้ำข้ามคืนแล้วดื่มขณะท้องว่างเพื่อรักษาฝี ชาวโอรังอัสรีนี่ก็คือเงาะป่าซาไกที่เราคุ้นเคยนั่นแหละ คำเรียกเขาว่าเงาะป่าซาไกเนี่ยเป็นคำที่ โน้มไปทางการดูหมิ่นหน่อยนึงเพราะว่าเขาคือชนเผ่าโอรังอัสรีครับ นอกจากสรรพคุณทางยาดอกชบาสามารถย้อมสีได้ อดีตเคยใช้ย้อมผมย้อมขนตาและทารองเท้า ฝรั่งจึงเรียกชบาว่า shoe flower shoe flower ผมอาจจะสำเนียงฝรั่งไม่ได้นะครับ แต่ประมาณนี้แหละ นี่คือเรื่องราวของดอกชบาที่มีทั้งเชื่อว่าเป็นส่วนชั่วร้ายและฝ่ายดี ทั้งนี้ทั้งนั้นยุคสมัยคลี่คลายความเชื่อด้วยวิทยาศาสตร์ไปมากแล้ว แต่รู้ไว้ก็ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ท้ายนี้อย่าลืมไลค์แชร์หรือคอมเมนต์แนะนำกันนะครับ เพื่อจะได้พัฒนาคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณครับ